กศน.เพื่อนเรียนรู้
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วัน เพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝัน ต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีค่ะกลับพบกับเอและรายการชีวิตเลือกได้นะคะ วันนี้นะคะ เอพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวชีวิตของบุคคลผู้หนึ่งค่ะ ที่เขาไม่ได้มีความพิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ แต่ความพิการนี้ได้มาเกิดขึ้นกับเขาในภายหลังค่ะ แต่ว่าเขามีวิธีการต่อสู้อย่างไร และปัจจุบันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างประสบความสำเร็จเพียงใดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการพูดคุยกับคุณอเนกทองสิมากันเลยค่ะ
กับความฝัน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เอก็ได้นั่งอยู่ที่ศูนย์เวิร์กช็อปของร้านฟื้นฟูโปรดักต์แล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาทำการพูดคุยกันถึงเรื่องของร้านฟื้นฟูโปรดักต์นะคะ เราไปทำความรู้จักกับพี่อเนกทองสิมากันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะคุยกันเนี่ยนะคะ อยากจะทราบประวัติของพี่อเนกก่อนค่ะว่าแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยพี่อเนกเป็นคนที่ไหนคะ
เกิดที่สมุทรสาครนะครับ ช่วงนั้น พออายุได้4 ขวบนะเป็นหลานคนโปรดของย่า
ค่ะ
ย่าก็ เอาไปเลี้ยงด้วยที่กรุงเทพนะ
อืม
ไปเป็นเด็กกรุงเทพเรียนประถมต้นนะฮะ อยู่แล้วก็กลับมาบ้านก็ในช่วงประถมปลายนะ
ค่ะ
ก็กลับมา ครับผม ในช่วงนั้นก็ เป็นเด็กๆนะครับ ถ้าหากว่า ถ้าที่จำได้ตอนนั้นก็เห็นที่บ้านก็ มีอะไหล่รถนะมีเรือนะความทรงจำเก่าๆนะมี
อืม
หน้าบ้านเป็นริมน้ำนะฮะริมน้ำเราจากก็ขึ้นจากริมน้ำก็เป็นท่ารถมีท่าเรือชีวิตก็
ค่ะ อืม
ฝังอยู่ตรงนั้นนะผูกพันอยู่ครับ
ผูกพันแล้วก็อยู่ตรงนั้นค่ะ
ครับ ก็มาเรียน จบ จากวิเศษสมุทรคุณนะฮะโรงเรียนประจำอำเภอของอำเภอกระทุ่มแบนครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็จบด้วยเกรดสมัยก่อนไม่เป็นเกรดเป็นคะแนนที่ต่ำเพราะเกเรมากไปหน่อย <laughs> การเรียน
<laughs> หรือว่าทำกิจกรรมเยอะใช่ไหมคะ
ครับผมวีรกรรมมากไปหน่อยครับ
<laughs> วีรกรรม
ก็เลยก็ชีวิตก็หักเหไป
ค่ะ
ไปได้เป็นทหารอากาศเพราะว่าตอนนั้นเกเรไปหน่อยว่าเข้าอะไรก็ไม่ทัน
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยไปเป็นทหารอากาศนะฮะเป็นทหารอากาศก็ได้เหล่าช่างนะฮะ
อ๋อได้เป็นอยู่เหล่าช่าง
เหล่าช่างอากาศ ครับผมทำงานเกี่ยวกับงานของเครื่องบินนะฮะ
ค่ะ
เครื่องบินมันก็จะมีช่างเครื่องบินช่างเครื่องยนต์ช่างไฟฟ้าเครื่องวัดช่างไฮดรอลิกนะพวกนี้เราก็ได้เรียนมาทุกอย่างนะ
อืม ค่ะ ค่ะพอมาเป็นทหารก็คือมาอยู่เหล่าช่างก็คือก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคยมานะคะ
ครับ ครับ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเขายังเป็นสิ่งที่ใหม่ๆแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราผ่านมาบ้างแล้ว
อ๋อค่ะ
กับเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้แหละครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่รับราชการทหารเนี่ยประมาณกี่ปีคะ
ครับผม ตอนนั้นเรียน2 ปีครับ
อ๋อเรียน2 ปี
ครับ2 ปีตอนจบมาก็ปี14จบแล้ว
ค่ะ
นะไปเรียนปี 12ปี14จบพอจบเสร็จปั๊บบรรจุมาอยู่โรงเรียนการบิน
อืมปี 14 ค่ะ ค่ะ
มาเป็นชาวนครปฐมแล้วตั้งแต่ปี 14
อ๋อย้ายมาเป็นคนนครปฐมแล้วนะคะ
ครับผมมาเป็นคนนครปฐมก็ยังเป็นชีวิตวัยรุ่นตอนนั้นมีเงินเดือนตั้งแต่อายุยังไม่20ชีวิตเราก็ เป็นวัยรุ่นอ่ะเพื่อนฝูง
ค่ะ ก็ยังเที่ยวเตร่บ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เที่ยวเตรครับเที่ยวเตร
อืม
ก็ พอมาอยู่ถึงวัยหนึ่งก็มีครอบครัว
ค่ะ
นะเป็นครอบครัวครั้งแรก
อืม
ตอนนั้นก็อายุจะเบญจเพสพอดีเลยนะ
ค่ะอืม
แล้วก็บอกกับแม่แม่ผมพร้อมจะบวชแล้วนะ
อืม
<coughs> พร้อมจะบวชแล้วนะแม่ก็เตรียมตัวจะบวชให้สุดท้ายก็ไม่ได้บวชเพราะอุบัติเหตุทางรถ
เพราะว่าอะไร อ๋อก็คือว่าก่อนที่จะเริ่มบวชเนี่ยก็คือว่าประสบอุบัติเหตุเลยอะคะ
ครับ
แล้วตอนที่ประสบอุบัติเหตุเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเกิดเหตุการณ์อย่างไรคะ
วันนั้นมันเป็นวันที่ ช่วงเย็นวันที่20 พฤษภานะ จำได้วันที่20พฤษภา2520เนี่ยนะจำได้ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ผิดหรือถูกตอนนี้ต้องไปดูอีกทีละ
ค่ะแต่ว่าประมาณปี 2520
ช่วงเย็นๆตอนนั้นความคิดก็อยู่ว่าจะเตรียมงานบวชให้ดีสุดเพื่อนฝูงเยอะ
อืมค่ะ
นะ ก็เอ่ยปากกับเพื่อนไว้คนหนึ่งนะ จะไปเอาเงินเข้ามาซื้อเหล้าเพื่อเลี้ยงเพื่อนแต่วันนั้นผมไม่ได้ดื่มเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมขับรถผมรู้ตัวผมไม่ได้ดื่มแล้วเพื่อนนั่งซ้อนอีก2 คน ก็พอขับรถไปแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปมันเป็นทางโค้งอ่ะ ก่อนหน้าแล้วไม่มีเหตุเตือนแล้วล่ะยางมันรั่วก่อน
ค่ะ
ยางมันรั่วก็จอดปะยางเสร็จแล้วก็ไป
อืม
เสร็จก็ไปจุดทางโค้งก็ไปเกิดอุบัติเหตุ ตอนนั้นก็สลบไปเลย
อื
ไม่รู้ตัวแต่ว่าคนก็เล่าให้ฟังว่านอนอยู่ข้างทางทุกคนมาช่วยเราก็ร้องขึ้นมา ช่วงนั้นนะคนเขาหามเราก็แบบไม่มีวิธีการ ช่วยที่ถูกต้องนะ
ค่ะ
ก็เลย
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี่คือยังผิดอยู่
ครับ ครับครับก็เลย กระดูกสันหลังหักแล้วก็มาเกยกัน
อืม
ครับ แล้วก็เป็นแผลนะเป็นแผลกว่ารักษาแผลหายไปจะผ่าใส่เหล็กอะไรก็
ค่ะ
นอนโรงพยาบาล2 เดือนกว่า
ค่ะหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะคะแล้วต้องมาใช้ชีวิตด้วยการที่ขาดขาข้างซ้ายไปหนึ่งข้างเนี่ยค่ะตอนนั้นนี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ ตอนนั้น คือความคิดมันคงยังไม่คิดจะเท่าไหร่แต่ว่าตั้งสติได้แล้วก็เราก็รู้ตัวเรารู้ตัวเราส่วนหนึ่งนะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะมียาลดความเครียดอะไรลงไป
อ๋อ ค่ะ
ปัญหาไม่อยู่ที่เสียขาหรอกครับปัญหาอยู่ที่ว่าระบบขับถ่าย
อ
เสียหมดื
ม
นะเสียหมดเลย นะปัสสาวะไม่ได้นะขับถ่ายไม่ได้เป็นจากไตด้วยนะเราต้องมารักษาตรงนั้น
ค่ะ
ต้องมาเจาะหน้าท้องนะฮะ แล้วก็ต้องมาฝึก สั่ง ระบบขับถ่ายขึ้นมาโดยใช้วิธี การสวนอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งทำมาจนทุกวันนี้ นี่คือปัญหาที่ใหญ่ แล้วก็เราก็จะมีไข้ตลอดนะฮะ แล้วเราก็จะควบคุมอารมณ์จิตใจได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ 100%เต็มนะคะ
100% เพราะว่าเราเคยทำอะไรได้ด้วยตัวเองทีนี้ชีวิตเราต้องมานอนอยู่เฉยๆ ก็ให้มีคนเฝ้า
แล้วตอนนั้นนี้ครอบครัวนี้ดูแลเราอย่างไงบ้างคะ
ดูแลได้ดีมากนะฮะดูแลได้ดีเพราะว่า ช่วงนั้นคนเขาจะพูดกันมากว่า มันเป็นครอบครัวที่ว่าผมคนรู้จักเยอะนะฮะ
ค่ะ
เขาว่าครอบครัวนี้จะไปได้ยังไงนะเขาก็เป็นเรื่องที่ฮือืฮากันมากไม่เคยมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน
อ ม
ชีวิตคนคนหนึ่งแล้วแต่แล้วก็มาพิการเนี่ย
ค่ะ
ภรรยานะฮะเขาก็เป็นครูนะ
ค่ะ
ก็ทำเรื่องขอย้ายมาอยู่โรงเรียนใกล้ๆ โรงเรียนก็จะใกล้บ้านประมาณสัก2 กิโล
ค่ะ
เช้าก็เตรียมตัวให้ผมเช็ดตัวนะหาข้าวปลาหาให้ทานแล้วผมก็นอนรอพอกลางวันก็จะขับมอเตอร์ไซค์มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเอาข้าวอะไรมาให้ก็รอฟังเสียงว่ารถจะมาหรือยังแล้วก็มาเช็ดตัวให้
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
พอเย็นก็นอนรอพอเขาจะกลับมาช่วงนั้นลูกก็มีลูก2
อืม
คน
ค่ะ
ลูกกำลังจะเรียนอนุบาลนะฮะ ลูกชายนี่ เรียนอยู่โยเซฟ
ค่ะ
สัมภารก็ต้องออกมาไม่ได้เรียนแล้ว
อืม
ลูกสาวคนน้องเรียน อนุบาลก็ต้องออกมาก่อน ในความจำในตอนนั้นเนี่ยอุปสรรคปัญหามันก็เยอะ แต่ถ้ามาให้เล่าถึงทุกวันนี้เราจะแยกแยะออกมาได้ว่า
อืม
ในปัญหานั้นนะเราผ่านมาได้นะ เราจะเจอคนหลายๆแบบนะ เขาดีกับเราก็มีที่เขาฉวยโอกาสในตอนนั้นก็มี
ค่ะ อ๋อ
ปัญหาอะไรๆต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้มาถึงเวลาหนึ่งเนี่ยชีวิต ผมก็กับครอบครัว ก็เป็นอันว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะก็ถึงเสียใจว่า
อืม
เมื่อก่อนเขาเชื่อเราเดี๋ยวนี้เขาเชื่อเราน้อยลง ลูกเต้าก็เกิดความเชื่อมั่นในเราน้อยลงว่าเรากลายเป็นผู้โดดแอคือผู้ที่ภาระที่ ลูกเมียต้องมาดูแลเราเนี่ยก็คงคิดไม่ถึงว่าชีวิตเรา จะเป็นผู้นำเขาได้บางครั้งคำพูด
ค่ะ
คำแนะนำความคิดอะไรต่างๆของเราเนี่ยก็ไม่มีน้ำหนักพอจุดนี้ก็เป็นจุดที่ว่า มันสะเทือนใจมากเหมือนกันช่วงนั้นนะ
ค่ะ ก็เลยทำให้ต้องเกิดปัญหากันขึ้นมาบ้าง
แล้วครับ เกิดปัญหาขึ้นมา
ค่ะ
ก็มาถึง วาระสุดท้ายของมันก็คือว่ามันไปกันไม่รอดตอนนั้นลูกเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเริ่มเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ
รายได้ก็น้อยหนี้สินก็เยอะ นะเพราะไม่ปรึกษากันก่อนใช้งานก่อนจะใช้เงินเนี่ยไม่ปรึกษากันแล้ว
อืม
ปัญหาเกิดหนี้สินเยอะ ตอนนั้นมีหนี้สิน เมื่อประมาณปี 330ตอนนั้นมีหนี้สินอยู่400,000
ค่ะ
กว่าบาทช่วงนั้นก็เยอะนะชีวิตไม่เคยตกใจ เพราะหนี้ที่เราไม่รู้ตัว เลย
อืม
ผมเป็นหนี้นอนพิการอยู่คนก็มาทวง
อ๋อ
มายืนทวงทวงก็จะไม่ทวงไปแล้วทางแฟนทางภรรยาก็ไปมีหนี้สินคือว่าไปทำอะไรอะไรที่ว่า
ค่ะ อืม
ยืมเพื่อนยืมอะไรมางั้นนะเพราะว่า ปัญหาหนึ่งก็คือคนพิการเนี่ยรายจ่ายมันเยอะ
ค่ะ
นะไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยคนปกติใช้1 บาทคนพิการเนี่ยใช้2 บาท
อืมค่ะ
นะทุกอย่างมันต้องเป็นเฉพาะนะโดยเฉพาะเรื่องระบบหยุกยาค่ารถไปหาหมอนะฮะค่าระบบขับถ่ายอาหารเสริมอุปกรณ์ที่จะทำให้พักผ่อนหลับนอนสะดวกต้องมีหมอนรองต้องมีอะไรพวกนี้ เราแผลกดทับก็เกิดขึ้นนะ
ค่ะ อ๋อแผลกดทับนี่ก็เป็นตลอด
น่ากลัวมากแผลกดทับ เป็นตลอด
เลยใช่ไหมคะ
นี่ผมเพิ่งหายเดือนได้เดือนเดียวผมเลิกทำแผลเนี่ย
อืม
จะ 30 ปีแล้วครับผม
ก็คือค่ะก็คือว่าในช่วงนั้นก็คือว่าหลังจากที่เกิดความพิการเนี่ยเราต้องใช้มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนแหละแต่ว่ารายได้ก็คือ
ครับ โดนอายัดเงินเดือน
อ๋อ
ก็เพราะว่าเราขาดราชการเราไม่ได้ไปทำงานเราก็ยังไม่มีตัวอย่างไม่ได้ทำยังไง
ค่ะ อืม
ก็สุดท้ายเขาก็อายัดเงินเดือนเราก็มีรายได้ทางเดียวทางภรรยาก็ไม่พอใช้
ค่ะ ค่ะ
จนพอสุดท้ายเราก็รอไม่ไหวก็ไปปรึกษากับเพื่อนเพื่อนทำงานอยู่ เดี๋ยวธุระการเนี่ย ก็ไม่รู้มีที่ไหนผมก็เลยเขียนใบลาออกไปเลย
อืม
ลาออกก็เลยรับเงินบำเหน็จมาก้อนหนึ่ง 11,500 บาทคือเงินเดือนคูณ 10แล้วก็มาต่อรถคันหนึ่งแค่นี้
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อเอาละค่ะตรงนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาเข้าถึงเรื่องของการทำรถวีลแชร์แล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้เวลาได้หมดลงแล้วละค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ เราก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวของคุณอเนกทองสิมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติส่วนตัวจนมาถึงเรื่องของครอบครัวในครั้งแรกแล้วปัญหาที่ต้องหย่าร้างกันไปนะคะ แต่วันนี้ต้องขอหยุดเรื่องของการผลิตรถวีลแชร์ไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณอเนกทองสิมามากๆขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและในครั้งหน้านะคะ เรามาชมกันค่ะว่าที่มาที่ไปของการผลิตรถวีลแชร์ และเรื่องราวของร้านฟื้นฟูโปรดักต์นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปทำการพูดคุยกับพี่เขาในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอและรายการชีวิตเลือกได้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลืมตาขึ้นมา ได้ ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วาง เพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจ จงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้